ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ตามสัญญาฮะผมก็จะมาสรุปเลขล่าง นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งทับสี่ทับหกห้าให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะก็จะเป็นชุดสรุปล่างนะฮะเก้าชุดเหมือนเดิมนะสมาชิกนะเก้าชุดเต็มนะครับ <coughs> สมาชิกนะก็ <coughs> เดี๋ยวผมจะมาจับคู่ให้เลยนะฮะเหมือนก็เหมือนทุกๆงวดนะครับ งวดที่ผ่านมานะสมาชิกนะนี่งวดที่ผ่านมาเก้าชุดเต็มงวดนี้ก็จะเป็นเก้าชุดเต็มเหมือนกันนะฮะสมาชิกนะ งวดที่แล้วผมเน้นไปที่แปดกับเก้านะครับก็เก้า เก้าชุดนี้นะฮะก็หลุดนะฮะมันออกศูนย์สามนะสมาชิกนะอันนี้เป็นชุดเต็มนะแต่หกเจ็ดนี้มันก็ดันขึ้นไปข้างบนนะฮะที่ผมวงกลมไว้นี้นะฮะก็ดันขึ้นไปข้างบนที่ หกเจ็ดตรงๆเลย นะครับล่างขึ้นบนนะครับ ผมก็จะจะสรุปล่างให้แบบนี้ในงวดนี้นะครับก็จะเขียนมาแล้วนะสมาชิกนะเดี๋ยวก็มาสรุปเป็นตัวเลขให้เลย นะครับสูตรนะสมาชิกนะ <coughs> เดี๋ยวผมจะให้ดูสูตร <coughs> นะครับ อย่างเช่นสูตรนี้ว่าเมื่อกี้นี้หลุดนะฮะเดี๋ยวผมจะมาทำต่อให้แป๊บหนึ่ง นะครับ ครับ สูตรนะฮะอันนี้สูตรเดินต่อจากงวดที่แล้วเหมือนกันนะฮะอันเนี้ยจะเป็นสูตรต่อจากงวดที่แล้วเข้าตามนี้จริงนะสมาชิกนะ งวดนี้ นะฮะผมเน้นไปที่ นะครับ สำหรับเจ็ดกับเก้านี่ผมเน้นไปที่เลขเจ็ด หลักหน่วยล่างนะสมาชิกนะ ก็สูตรนะครับก็ผมลงผ่านตาสมาชิกไปแล้วนะฮะอย่างเช่นสูตรนี้เข้าจริงเหมือนงวดที่แล้วอันนี้งวดที่แล้วได้ศูนย์กับสองเห็นไหมฮะ วันนี้ได้เจ็ดกับเก้าแต่ผมเน้นไปที่เลขเจ็ดนะฮะงวดนี้เก้าดับล่างผมนะสมาชิกนะ นะครับอันนี้คือตามสูตรผมนะฮะไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับกับสมาชิกหรือกับใครนะครับสูตรได้เจ็ดกับเก้านะครับผมตัดเลขเก้าออกเลย ข้างล่างนะฮะผมเน้นไปที่เลขเจ็ดหลักหน่วยล่างเดี๋ยวมา ดูกันอันนี้คือผมให้ดูสูตรนะครับ <coughs> สูตรห้ากับหกนะครับ มาหนึ่งตัวนะครับเน้นไปที่หลักสิบแต่วันนี้ผมจะวางไว้ที่หลักหน่วยนะครับเพราะสูตรหลักหน่วยชนกันเยอะที่สุดก็คือเลขห้ากับเลขหกนะครับ <coughs> อย่างเช่นสูตรนี้หลักหน่วยห้ากับหกเหมือนกันปรับสูตรนะครับ อันนี้สูตรน้อยนะฮะที่ผมลงให้ให้ให้ชมสูตรที่ผมทำให้ดูแล้วเอามาใช้จริง นะครับ เอามาใช้ใช้จริงก็หมายความว่ารวมสูตรทั้งหมดนะครับทั้งลงให้สมาชิกได้รับชมกัน ในช่องและก็ไม่ได้ลงให้สมาชิกได้รับชมกันในช่องผมทำไว้ ดูแล้วก็มาสรุปให้นะวันนี้ห้ากับหก นะครับ มาล่างแน่นอน นะครับ แล้วก็สูตรนี้ก็ลงให้นะเด่นล่างชนกันที่เลขหก จับเลขหกไว้เลยข้างล่างนะ แล้วก็สูตรเด่นตัวเดียวมาได้บนล่างต่อจากงวดที่แล้วงวดที่แล้วได้เลขแปดขึ้นบนงวดนี้นะครับชนเลขหกดับบนผมมิฉะนั้นนะฮะหก ผมมาลงล่างนะสมาชิกนะก็คอยลุ้นกันนะมีเลขหกแน่นอนอ่ะ สูตรนี้ผมยังไม่ได้ทำให้สมาชิกดูนะครับว่าเมื่อกี้หลุดแต่เป็นสูตรเก่านะครับเข้าตามนี้ผมเสียดายสูตรนะครับผมก็ถึงจะหลุดผมก็จะมาทำลงให้สมาชิกก่อนที่จะไปสรุปกันเอางวดเมื่อกี้นี้ ออกศูนย์สามนะ นะครับก็หลุดนะฮะ สมาชิกนะหลักหน่วยบนมันก็เก็บนี่ก็ดันดันขึ้นไปหลัก หลักอ่าหลักหน่วยล่างนะครับสามตัวเมื่อกี้เจ็ดแปดเก้าพอออกศูนย์สาม เจ็ดก็ดันขึ้นไปที่หลักหน่วยบนก็ถือว่าผิดนะฮะสมาชิกนะงวดที่ผ่านมาผิด นะครับ <coughs> เอางวดนี้ได้เลขตัวไหนนะฮะสมาชิกนะ อ่ะอันนี้ก็คืออันนี้ของงวดที่แล้วอันนี้ของงวดนี้นะฮะ วิธีทำนะสมาชิกนะวิธีทำสมาชิกเก่าก็จะรู้ว่าเมื่อกี้หลุดนะฮะ นำหลักแสนหนึ่งครั้งนะฮะมาบวกหลัก หมื่นอีกสี่ครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนี่สองครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองนี่หนึ่งครั้งได้ตลาดไปบวกเลขสามคงที่งวดนี้นะครับได้ศูนย์หนึ่งสองนะฮะ ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ในศูนย์หนึ่งสองนะฮะใครที่ยังติดตามสูตรนี้อยู่จะเป็นสูตรเก่านะครับเมื่อกี้หลุดนะฮะอ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยเอาไปเติมไว้ให้สมาชิกนะครับ เพื่อใครอยากตามสูตรนี้ต่อนะครับ ในศูนย์หนึ่งสองนะฮะงวดนี้งวดนี้ลงให้จริงเป็นงวดที่สามนะงวดประจำวันที่หนึ่งทับสี่ ทับหกห้านะสมาชิกนะก็ฝากพิจารณาด้วยว่าเมื่อกี้หลุดนะครับ วันนี้จะมาสักตัวไหมนะครับ ก็ ศูนย์หนึ่งสองมีแน่นอนครับแต่ไม่ได้อยู่หลักหน่วยนะสมาชิกนะ อ่ะสมาชิกก็ให้ดูสูตรไป นะสูตรที่ผมนำมานะครับสรุปให้นะก็จากตัวเลขที่ผมนะฮะลงให้สมาชิกผ่านตาสมาชิกไป จนมาถึงบทสรุปชุดสรุป ล่างอ้า ไม่ใช่สรุปบนเลยสรุปล่างเอามาฮะสมาชิกเดี๋ยวเขียนใหม่นะครับ เออก็แปลก นะครับเอาเอาใบใหม่นะสมาชิกนะ <laughs> เขียนสรุปล่างไปสรุปบนโอ้ตาย นะชุดสรุปล่างเออ นะจะมาที่นะชุดสรุปล่าง นะครับอีกสักสองวันถึงมาสรุปบนทั้งล่างในบินเดียวเหมือนเดิมนะอันนี้สรุปล่างไปก่อนเออนี่ถึงจะถูกนะสมาชิกนะ นะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวมาเขียนนะสมาชิกนะ เออกล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว เป็นอะไรเนาะกล้องเอ้ย นะครับก็มาสรุปเลยนะสมาชิกนะก็จะมี สรุปอ่ะ ศูนย์หนึ่ง สองสี่แล้วก็ ห้าหกเจ็ดนะครับ ส <coughs> รุปล่าง สมาชิกนะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะถ้าเป็นตัดดับผมนะสมาชิกนะที่เป็นตัดดับผมจริงๆก็มี แค่ เลขสี่ นะครับ ที่ตัดดับถ้าใครนะครับ ตัดดับก็หมายความว่าอันนี้มีเด่นนะนะสมาชิกนะศูนย์ สองเอ่อศูนย์ หนึ่ง สอง สี่นี้สี่ก็ยังเด่นอยู่แต่ นะครับ ดับผมด้วย นะครับเพราะฉะนั้นสี่ผมไม่เลือกนะฮะสมาชิกนะเราก็จะมาจับ นะครับถ้าใครอยาก อยากเอาสี่ไปใส่ด้วยก็ก็จะทั้งหมดก็จะเป็นสิบสองชุดนะสมาชิกนะแต่ผม ตัดเลขสี่ไปนะครับ ก็จะมีทั้งหมดเก้าชุดเหมือนเดิมนะสมาชิกนะก็จะมี นะฮะ ศูนย์ห้า นะครับ ศูนย์หก นะครับศูนย์เจ็ด นะครับแล้วก็ หนึ่งห้า นะครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็ สองห้า สองหกแล้วก็ สองเจ็ด สมาชิกนะ ก็เก้าชุดนี้นะฮะ นะครับเหมือนทุกๆงวดนะครับเก้าชุดนะครับ เก้า ชุด สมาชิกนะ ก็งวดประจำวันที่ นะครับหนึ่ง ทับ สี่ทับ หกห้า นะครับ ช่อง แอดทอน นะครับ นักคำนวณนะสมาชิกนะก็ สมาชิกถ้า ชื่นชอบก็ค่อยนำไปพิจารณานะฮะถ้าไม่ชอบก็มองมองผ่านไปได้เลย นะสมาชิกนะก็ <coughs> เก้าชุดนี้ นะครับ นะครับถ้าสมาชิกนะครับ กันก็อันนี้เก้าชุดนะฮะเก้าชุดเก้าชุด ที่ผมเน้นนะฮะถ้ากันก็มีจะมี สี่ห้า แล้วก็สี่ หก สี่เจ็ดอ่ะอันนี้เป็นตัวกันนะสมาชิกนะ เสียวเหมือนกันนะครับเลขสี่ อันนี้กันแล้วกันนะครับ นะครับสมาชิกนะกันแค่ สามชุดนี้สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนะครับ อันนี้ก็คือตัวชุดเด่นนะครับเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวผมจะไปรวมบินนะฮะดึงไปสักห้าหกชุดเหมือนเดิมนะฮะทีนี้มาดูตัวเน้นกันนะสมาชิกนะ เป็นตัวเน้นนะครับเด่นนะครับ ตัวเจาะให้นะสมาชิกนะก็จะมี นะครับ หก นะครับ หก เจ็ด นะครับสมาชิกนะตัวเด่น นะครับผมเน้นไปที่ ครับหกตัวเดียว เน้นไปที่ตัวเดียวนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวรอง อันนี้ตัวเน้นนะสมาชิกนะก็คือเลขหกชนกันเยอะที่สุดข้างล่าง นี่ก็เป็นตัวรองไปเลขเจ็ดนะครับ <coughs> ไปเน้นที่แถวหก อ่ะ ก็จะมี นะหนึ่งหก นะครับแล้วก็สองเจ็ด แล้วก็ ศูนย์เจ็ดแล้วก็สองหก นะฮะ สี่ชุดนี้จับไว้ก่อนนะฮะอันนี้จะเป็นตัวกันนะสมาชิกนะ <coughs> ครับ นะครับอันนี้กันไว้ก่อนนะสมาชิกนะเผื่อ เพื่อมาสมาชิกชื่นชอบที่ชอบที่เลขสี่ก็ตามนี้เลย เป็นตัวกันไว้ <coughs> นะครับ อันนี้ตัวเด่น นะครับ ก็ตามนี้นะฮะชุดสรุปนะสมาชิกนะ <coughs> สรุป นะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแล้วก็สองห้าสองหกสองเจ็ดนะครับเก้าชุดนี้นะครับ เด่น เน้นไปที่เลขหกกันเลขเจ็ดนะครับ ตัวกันสองตัวก็สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนะครับก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะก็ <coughs> นะครับสมาชิกท่านไหนที่ชอบชุดเต็มนี้ก็ นำไปพิจารณา กันได้นะสมาชิกนะ ครับก็ <coughs> เดี๋ยวไฮไลท์สี ชุด ตัวเด่นไว้นะก็คือเลขหกนะสมาชิกนะ ถูกผิดยังไงก็ ก็ฝากพิจารณาด้วยนะฮะ ตัวเด่นก็คือเลขหกนะสมาชิกนะเน้นไปที่เลขหก นะครับ <coughs> นี่ก็เป็นตัวรองเจ็ดนะครับ อ่ะชุดสรุปล่างก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะอีกวันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดนะครับมาสรุปทั้งบนทั้งล่างเดี๋ยวผมจะดึงไปสักสี่ห้าชุดในนี้นะครับเป็น ไปเน้นๆให้นะสมาชิกนะก็ใครที่ชอบชุดเต็มก็เก้าก็ประมาณนี้นะครับ พรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไรนะก็ฝากติดตามด้วยโค้งสุดท้ายแล้วนะสมาชิกนะ นะครับสำหรับชุดสรุปนี้ก็ นะครับสมาชิกท่านไหนนะถ้าถ้าไม่ชอบถ้าคิดว่ามันไม่มีโดนใจสมาชิกในนี้ก็มองผ่านๆไปได้เลยนะสมาชิกนะถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วย นะครับสมาชิกนะก็ <coughs> ยังไม่ได้ ฟังคำเตือนเลยนะคำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับสมาชิกนะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะทุกๆข้อมูลนะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะทุกๆข้อมูลนะฮะ รวมทั้งชุดสรุปนี้ผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสมาชิกก็นำไปพิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วย นะครับผมก็ได้แต่ทำตามสูตรนะครับ ก็ ผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทรนักคำนวณด้วยนะสมาชิกนะ ก็ อ่ะพรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยจะเป็นสูตรอะไรนะสำหรับชุดสรุปนี้ก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะตัวเน้นติ๊กปากกาสีแดงนะครับอันนี้เน้นสูตรเลขเด่นตัวเดียวก็คือหกนะฮะตัวกันก็คือเลขเจ็ดก็ตามนี้นะสมาชิกนะ เจอกันกับคลิปพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ